สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพักที่หัวหินนะคะ ลักษุภารีสอร์ทหัวหินค่ะ เป็นโรงแรมสไตล์บูติกรีสอร์ทบรรยากาศต้นไม้เขียวทั่วเลยค่ะ อันนี้ภายในห้องพักนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ห้องพักส่วนใหญ่เป็นบ้านสองชั้นนะคะ แล้วก็สไตล์มีต้นไม้ล้อมรอบเต็มไปหมดเขียวชอุ่มดีค่ะ โรงแรมติดกับชายหาดส่วนตัวนะคะ ทางเดินไปชายหาดค่ะ ก็จะเป็นทางเดินเล็กๆ ค่อยๆเดินลงไป ก็จะผ่านบ้านห้องพัก บ้านพักแต่ละหลังค่ะ ก็จะมีสองชั้น มีบันไดขึ้นไปของชั้นบน บางครอบครัวก็จองทั้งหลังเลยนะคะ ห้องพักดูสวย ร่มเย็น น่ามาพักผ่อนค่ะ ทางเดินไปชายหาดค่ะ เดินเป็นทางไปก็มีต้นไม้สองข้างทางร่มเย็นดีค่ะ ได้คุยกับคนที่มาพักส่วนใหญ่ก็ชื่นชอบนะคะ เพราะโรงแรมดูร่มเย็นเงียบสงบ ชายหาดก็สวยค่ะ นี่เราจะลงมาที่ชายหาดแล้วนะคะ บรรยากาศชายหาดก็สวยงามเงียบสงบดีค่ะ ไม่พลุกพล่าน เพราะเป็นชายหาดส่วนตัวติดกับเซ็นทาร่านะคะ บรรยากาศชายหาดสวยงามเงียบสงบค่ะ เดินเล่นชายหาดไปเรื่อยๆได้สบายใจค่ะ ขึ้นมาร้านอาหารในโรงแรมนะคะ ซึ่งอยู่ติดกับชายหาดบรรยากาศยามค่ำคืนก็สวยงามไปอีกแบบ มีร้านอาหาร สามารถทานอาหารอยู่ริมทะเลได้ด้วยค่ะ บรรยากาศสวยงามถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคา ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ